สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็ตลาดซื้อขายในอังกฤษเนี่ยปิดลงเมื่อตอนช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเกาะติดกันหน่อยฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวในวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็สำหรับใครครับที่อยากจะมีลุ้นไป เรียกว่าชมเกมที่ Stamford Bridge นะครับ รวมไปถึงได้ทำกิจกรรมมากมายที่ประเทศอังกฤษ ฝากด้วยเลยฮะสำหรับกิจกรรมสิงห์ World of Football Skill Challenge นะครับ ใครสนใจครับก็ไปดูกันได้ที่เพจของสิงห์ World of Football นะครับ รายละเอียดก็จะอยู่ใน ตรงนั้นนะครับ สามารถที่จะลงสมัครเพื่อที่จะแข่งขันกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณครับสำหรับ Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษ ต้อนรับปีมังกรกับ Suzuki Platinum Deal ครับ ดีลคุ้มขั้นสุดครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันครับ พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทครับ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ผ่อนสบายๆครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะฮะที่โชว์รูมมีกันทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ Blue Studio วันนี้ก็คงจะเน้นไปที่ข่าวซื้อขายที่ตลาดปิดไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องบทสัมภาษณ์ครับ เริ่มกันที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ เขาออกมาบอกว่าเรารู้สึกเศร้า เพราะว่าเราแพ้เกมที่เราอยากจะชนะ แม้กระทั่งบุคลิกภาพของทีมครับ เราจำเป็นต้องทำอะไรมากกว่านี้ในสนามเพื่อชนะเกม ก็ทราบแต่แรกว่าไปเล่นที่สนามนั้นเนี่ยมันยากในการเอาชัยชนะออกมา แต่เราต้องทำได้ดีกว่านี้ เราเสียสามประตูให้คู่แข่งไปก่อนครับ จะหาทางกลับมาคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องซ้อมให้หนักขึ้น และกลับมากู้ผลงานอย่างแข็งแกร่งในเกมต่อไปในวันอาทิตย์ เราต้องทุ่มเทให้มากขึ้นในช่วงเวลาของเกม เราต้องผลักดันอย่างหนักด้วยความเข้มข้นของเรา ขณะเดียวกันครับกาบี้บอลลาฮอครับ อดีตนักเตะของแอสตันวิลล่า ออกมาบอกว่ามิเคโลมูดริกเนี่ยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยครับ เขากำลังทำเหมือนเดิมครับ เขาวิ่งชนคนเตะบอลออกนอกสนาม เขาดูไม่เหมือนกับว่าเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเลย ขณะที่บอลลาฮอก็บอกว่าบาเดชิลเนี่ยมีผลงานของกองหลังที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในพรีเมียร์ลีกในช่วงสองฤดูที่ผ่านมา เขาเป็นนักเตะที่ห่วยมากๆ ส่วนเจมี่โอฮาร่าครับอดีตมิดฟิลด์ของสเปอร์ก็พูดถึงบาเดชิลครับเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับ ผมไม่รู้ว่าคุณเซ็นสัญญาเข้ามาจากไหน เขาไม่ดีพอครับ ไม่มีตรงไหนเลยที่เห็นว่าเขาดีพอ ขณะที่แกรี่โอนิลครับกุนซือของวูฟเนี่ยเขาบอกว่าเรากำลังคุยกับเชลซีเกือบทั้งวันเกี่ยวกับโบรย่าแต่เราไม่สามารถเทียบได้กับฟูลแลมครับนั่นคือจุดที่เราอยู่ในฐานะสโมสรฟุตบอลที่มีปัญหาทางการเงิน ขณะเดียวกันแมตต์ลอครับรายงานบอกว่าเชลซีเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อมัสคอตเด็กของทีมที่ถูกทิ้งคนเดียวในขณะที่ร้องเพลง You Never Walk Alone ที่แอนฟิลด์ในคืนวันพุธ และได้เชิญเขามาเป็นมัสคอตในเกมอื่นๆต่อไป ขณะที่ข่าวซื้อขายนักเตะครับมีรายงานจากลิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเทรโวชโลบามีความสุขที่ได้รอจนถึงช่วงซัมเมอร์เพื่อที่จะย้ายออกจากเชลซีในช่วงที่เขาฟื้นฟูความฟิตอีกครั้ง ฟอเรสต์ เวสต์แฮม แอตเลติโกมาดริดให้ความสนใจแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นเทรโวชโลบาเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายออก นะฮะขณะที่เลอกิฟส์ครับรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเชลซีได้แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนอนี่มูคิเอเล่กองหลังของเปเช่ครับแต่อย่างไรก็ตามคาดว่านักเตะเนี่ยจะไม่ได้ย้ายออกไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ ขณะเดียวกันฟาบริโซโรมาโนรายงานบอกว่าตั้งแต่ต้นตลาดซื้อขายเดือนมกราคมจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนาคตของคอนอร์กาลาเกอร์และเขาถูกกำหนดให้อยู่เชลซีในเดือนนี้ ขณะเดียวกันครับเรื่องของการย้ายทีมก็เป็น official ว่าเรซานโตสเนี่ยย้ายไปอยู่กับสตราบูครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ขณะเดียวกันครับมาลองซาเนี่ย ที่ สุดท้ายไม่ได้ย้ายไปไหนครับมาลองซาและเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการยกเลิกสัญญายืมตัวกันได้อ่ายกเลิกสัญญากันได้นะฮะทำให้ไม่มีการเซ็นสัญญากับเลออาฟเพราะฉะนั้นมาลองซาไม่ได้ยกเลิกสัญญาแล้วก็ยังอยู่กับเชลซีต่อไป ขณะที่ดีลของโบย่ามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็เมื่อวานนี้เป็น breaking news ครับตอนแรกเนี่ยมีรายงานว่าโบย่าเนี่ย ใกล้จะย้ายและหลายคนก็ลุ้นว่าจะย้ายหรือเปล่าสุดท้ายครับก็เป็นเฮียวีโกครับฟูลแลมบรรลุข้อตกลงนะฮะยืมตัวโบรย่าจนจบฤดูกาลด้วยค่าตัวสี่ล้านปอนด์โดยจะมีการตรวจร่างกายกันเรียบร้อยในวันนี้ ซึ่ง The Athletic ก็รายงานว่าอามาโดโบรย่าเนี่ยเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายกับฟูลแลมแล้วนะครับหากโบรย่าลงเล่นครบจำนวนที่กำหนดนะฮะเรื่องค่าธรรมเนียมค่าตัวเนี่ยจะเป็นศูนย์นะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็เขาบอกว่าฟูลแลมเนี่ยจะจ่ายค่ายืมตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์ให้กับเชลซีสำหรับดีลของโบรย่าซึ่งถ้าโบรย่าไม่ได้ลงเล่นตามจำนวนนัดที่ระบุไว้ในสัญญาจะมีค่าปรับสูงสุดสี่ล้านปอนด์ ซึ่งถ้าโบรย่าลงเล่นตามจำนวนที่กำหนดไว้เนี่ยสัญญาเนี่ยก็จะจ่าย เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์รายละเอียดสัญญา เป็นรายงานจาก Independent แล้วก็นิซ่าคินเซล่าสมมติเชลซีกำหนดไว้ยี่สิบนัด อย่างนี้นะฮะ แต่ถ้า ลงเล่นไม่ครบ ยี่สิบนัด โดนปรับสี่ล้านปอนด์แต่ถ้าเล่นครบจ่าย เจ็ดแสนห้าหมื่น นะฮะนี่แหละฮะสงสัยเชลซีคงกลัวเหมือนจะเป็นแบบอังเดรซานโตสที่ไม่ได้ลงเล่นเลยอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับก็ เขาบอกว่าอีกอีกกรณีหนึ่งฮะจาคอบซินเบิร์กบอกว่าถ้าโบรย่าลงเล่นครึ่งหนึ่งของฟูลแลม ค่าธรรมเนียมยืมตัวจะเป็นศูนย์ปอนด์เลยนะฮะโอ้รายละเอียดเรื่องนี้นี่งงมากๆนะสำหรับอาร์มันโดโบรย่าแต่ดีลนี้ดูเหมือนเชลซีเนี่ยจะเสียเปรียบอย่างมากนะฮะขณะเดียวกันดีลใหญ่ๆอื่นๆก็เมื่อวานนี้มีคริสตัลพาเลซ ประกาศคว้าตัวอดัมวอร์ตันจากแบล็กเบิร์นเรียบร้อยนะครับคนนี้ที่เคยมีข่าวกับเชลซีอยู่แป๊บหนึ่งนะสุดท้ายก็ กลายเป็นว่าพาเลซเนี่ยมันยอมจ่ายเงินยี่สิบสองล้านปอนด์นะฮะเพื่อคว้าตัวนักเตะ วัยสิบเก้าปีรายนี้มาร่วมทีมส่วนดีลอื่นๆก็นะครับมีนักเตะดาวรุ่งอย่างเจ้าหนูตอมาโซบาลดาซี่ครับที่ย้ายจากเอมโปลีมาร่วมทีมโรม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยอายุยี่สิบปีแล้วก็ลงเล่นในเซเรียอาสิบสี่เกมทำได้สองประตูนะครับก็ส่วนใหญ่บิ๊กดีลเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ที่เหลือก็มีทาง เอ่อ เบียริวครับก็เซ็นสัญญาคว้าตัวเบอร์ทานเตาเร่ครับหลังจากที่ ยกเลิกสัญญากับทีมแอสตันวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเบอร์ทานเตาเร่นี่ก็เป็นนักเตะอดีตนักเตะเชลซีนะฮะถ้าจำกันได้ที่เหลือก็มีฟอเรสต์ปล่อยยืมโอเรลมองกาล่าให้กับโอลิมปิกลียงนะครับ แล้วก็ข่าวอื่นๆ ก็แทบจะไม่มีอะไรเป็นดีลใหญ่ๆแล้วนะครับไม่มีดีลใหญ่เลยฮะส่วนใหญ่จะ เนี่ยฮะเงียบมากๆนะครับเป็น ส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่แบบค่อนข้างจะ no name นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเชลซีไม่ได้ใครเข้ามาเลยสุดท้ายนะฮะมีปล่อยอังเดรซานโตสยืมตัวแล้วก็มีปล่อยอาร์มาโดโบรยายืมตัวเช่นกันนะครับอ่ะก็ตลาดซื้อขายมกราคมเพื่อนๆมองอย่างไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ